หนุ่มเวียดนามโต้หลังต่างชาติยกเมืองไทย จัดการมลพิษในเมืองใหญ่ได้ดีกว่าเวียดนาม ทำไมคุณถึงไม่ย้ายจากประเทศไทยไปที่เวียดนามล่ะคำถามง่ายๆในควอร่าแต่ก็ทำให้ต่างชาติหลายๆ คนเข้ามาแสดงความเห็นและกลายเป็นว่าความตรงไปตรงมาของหลายๆคำตอบ ก็ส่งผลให้ชาวเวียดนามเข้ามาโต้แย้งอย่างเป็นจริงเป็นจังเลยทีเดียวอย่างในความเห็นของเอ็ดดี้ โคลแมนเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในลอนดอนก็เข้ามาแสดงความเห็น โดยก็บอกว่า ความเป็นจริงข้อเสียของเวียดนามนั้น ในเมืองใหญ่ของเวียดนามเนี่ยยังจัดการปัญหามลพิษ และก็ขยะในตัวเมืองยังได้ไม่ดีนักเลย เมื่อเทียบกับไทย อีกทั้งความเป็นเมืองในแบบของเวียดนามนั่นหมายความว่า ทุกสถานที่จะเต็มไปด้วยผู้คนที่หนาแน่นอยู่เสมอ หรือต่อให้ไม่มีผู้คนมากมาย เมืองของเวียดนามก็ยังมีเสียงที่ดังกึกก้องอยู่ตลอดเวลา แทบจะไม่มีช่วงไหนเลยที่จะได้สัมผัสถึงความเงียบสงบ อันที่จริงกรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเช่นเดียวกับฮานอย แต่ความแตกต่างคือคนไทยพวกเขาสร้างบรรยากาศตัวเมืองให้เงียบสงบได้มากกว่า โอกาสที่จะขับรถบนถนนในไทยแล้วจะมีใครสักคนบีบแตรขึ้นมากลางตัวเมืองใหญ่นั้น มันเกิดขึ้นได้น้อยกว่าในเวียดนามมากๆ ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณได้ลองพักที่โรงแรมสี่แยกใจกลางฮานอยสักครั้งโอ้โหแค่นั้นแหละ ก็ทำให้คุณสัมผัสได้เลยว่าเราไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ นอกจากเสียงรถที่วิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลาแล้ว ระหว่างที่คุณกำลังหลับไหลอยู่ในเวียดนามทุกๆ เมืองจะแถมเสียงแตรที่ดังอยู่ตลอดเวลาให้กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นเลิกคิดถึงความสงบในชีวิตเมื่อไปอยู่อาศัยในเมืองของเวียดนามได้เลย ทางฝั่งของต่างชาติอีกคนก็เข้ามาบอกด้วยเช่นกันว่า เวียดนามน่ะจะเหมาะสำหรับการไปเที่ยวเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ประเทศไทยจะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยได้มากกว่า ที่พักอาศัยบ้านจัดสรรของไทยคือที่พักอาศัยที่มันเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยจริงๆ แต่ในเวียดนามไม่ว่าคุณจะไปเช่าที่พักที่คิดว่าเงียบสงบแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางที่จะหนีพ้นมลพิษทางเสียงได้ ซึ่งมักจะมาพร้อมกับรถทุกคันที่ขับผ่านหน้าคุณไป โดยเรื่องนี้ทางฝั่งของชาวเวียดนามใช้ชื่อเอ็กคาว่าเหงียนอันฟุกก็อาศัยอยู่ในโฮจิมินห์ซิตี้แสดงความเห็นนะว่า คือคุณกำลังบอกว่าสถานที่ที่เต็มไปด้วยกับดักนักท่องเที่ยวจะดีกว่าเวียดนามได้อย่างนั้นเหรอ เคยสังเกตไหมว่าสภาพแวดล้อมในตัวเมืองของเวียดนามนั้นเป็นเอกลักษณ์ของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง ในฉบับของเวียดนาม ในขณะที่เมืองอื่นๆของประเทศไทย แม้ว่าอาจจะสร้างความถูกใจให้กับคุณได้มากกว่า เพราะเมืองแต่ละแห่งนั้นถูกออกแบบมาเพื่อรองรับกับการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติอยู่แล้ว แน่นอนว่าเมืองไทยจะทำได้ดีกว่าและก็น่าประทับใจ แต่คุณก็อย่าลืมมองในอีกมุมหนึ่งนะว่าพวกเขาอาจจะทำให้คุณเสียเงินมากขึ้นกว่าเดิม และบางทีคุณอาจจะยอมจ่ายกับสิ่งที่คุณคิดว่าคุ้มค่าในไทย ใช่ประเทศไทยทำได้ดีกว่าเวียดนามในส่วนนั้น แต่อย่าลืมว่าค่าครองชีพในเวียดนามก็ต่ำกว่า หลายสิ่งหลายอย่างในเวียดนามจะคุ้มค่าได้มากกว่าเพราะค่าครองชีพที่ถูก ในไทยนะไม่ได้แตกต่างกันเลยรวมไปถึงมลพิษทางเสียงที่คุณกล่าวมา อันที่จริงผมคิดว่าคุณเพียงแค่ไม่ได้เปิดใจกับการอยู่อาศัยในเวียดนามมากนัก นั่นจึงทำให้คุณมองสิ่งต่างๆในเวียดนามเป็นปัญหาไปหมดทั้งๆที่เราก็มีทิวทัศน์ที่งดงาม ความเป็นธรรมชาติที่ไม่วุ่นวายอยู่ในหลายพื้นที่ของเวียดนามด้วยสำหรับผมถ้าจะให้พูดถึงเรื่องนี้ประเทศไทย ตัวเมืองของพวกเขาเน่ะได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีเพื่อรองรับการเข้ามาของต่างชาติมากกว่า แน่นอนว่าในเรื่องของการจัดระเบียบสิ่งต่างๆ ไทยย่อมทำได้ดี รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาสูงกว่า ก็เลยทำให้คุณยอมจ่ายกับประเทศไทย แต่อันที่จริงเวียดนามนะไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้น ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์ในแบบของเวียดนามและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ ในขณะที่ประเทศไทยจะถูกเปลี่ยนไปเพื่อรองรับกับนักท่องเที่ยวไปหมด และคุณก็จะเป็นหนึ่งในคนที่จะต้องจ่ายเงินให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของพวกเขา ความคุ้มค่าในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ผมคิดว่ายังไงก็เป็นที่เวียดนาม เพราะที่นี่ไม่ได้มีการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจในทุกพื้นที่ขนาดนั้น เมื่อคุณออกไปยังพื้นที่รอบนอก คุณจะพบกับความดั้งเดิมอยู่ ทางฝั่งของเอ็ดดี้ โครแมนก็เข้ามาตอบกลับโดยบอกว่า ที่คุณพูดมาใช่นั่นคือจุดเด่นของเวียดนามที่มีค่าครองชีพที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับไทย เนื่องจากค่าแรงในประเทศนั้นยังถูกกว่าไทย จึงทำให้บริการหลาย ๆ อย่างในเวียดนามก็มีราคาถูกไปด้วย แต่การที่คุณยกมาบอกว่าเวียดนามจะคุ้มค่าได้มากกว่าไทยนั้น หรือว่าการบอกว่าไทยมีความเป็นธุรกิจมากกว่า ผมไม่เห็นด้วยเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในทางตรงกันข้าม แม้ว่าประเทศไทยจะมีหลายสถานที่ที่ถูกออกแบบมาแบบนั้นเพื่อการท่องเที่ยว แต่ด้วยการแข่งขันทางธุรกิจทำให้พวกเขาสร้างมาตรฐานที่คุ้มค่าคุ้มราคาได้มากกว่า และมันคุ้มค่าไม่ต่างจากเวียดนามหรืออาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำ ในมาตรฐานที่จัดการได้ดีกว่า ผมจะพูดให้เห็นภาพว่าหมายถึงอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะในทุกพื้นที่ที่ผมเดินทางไปถึง ในประเทศไทยมีคนคอยทำความสะอาดและดูแลสถานที่ต่างๆ และสามารถพบเจอได้ทุกที่เลย และเจอได้บ่อยกว่าเวียดนาม นั่นคือมาตรฐานราคาที่ผมจ่ายสูงขึ้น และก็พบว่าสภาพแวดล้อมนั้นได้รับการใส่ใจมากกว่า ผมมีความรู้สึกว่าคนไทยนั้นใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม และสภาพแวดล้อมรอบตัวของคนไทยนั้น สังเกตได้เลยว่าธุรกิจใหญ่ๆมักจะจ้างคนทำความสะอาดรวมไปถึงห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน ก็ยังมีคนคอยทำความสะอาด ทั้งๆที่มันเป็นที่สาธารณะ พวกเขาไม่ต้องมีคนมาทำความสะอาดขนาดนั้นก็ได้ แต่ผมสังเกตว่าคนไทยจะใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้มากกว่า และมันส่งผลให้เมืองของไทยนั้นมีความสะอาดได้มากกว่าเวียดนาม ผมจึงยอมจ่ายในราคาที่แพงกว่า ขอแค่เพียงได้อยู่ในพื้นที่ที่ผู้คนใส่ใจสิ่งแวดล้อม อย่างน้อยๆไทยก็ถือว่าทำได้ดี ในขณะที่เวียดนามแม้ว่าจะจ่ายในราคาที่ถูกกว่า แต่ปัญหาขยะในเวียดนามไม่ว่าจะไปเมืองไหน ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้สักที ผู้คนในเวียดนามมักจะทิ้งขยะไม่ถูกที่มาก รวมไปถึงสถานที่ที่เป็นทางธรรมชาติ บางทีก็ถูกบิ้วขึ้นมาเป็นบ่อขยะ มันน่าเสียดายมากๆเลย อยู่ดีๆก็มีกองขยะเกิดขึ้นอยู่ริมถนน มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมหวังว่าเวียดนามจะจัดการขยะได้ดีกว่านี้ หรืออย่างน้อยๆก็ทำได้แบบกรุงเทพก็ยังดี ทางฝั่งของเหงียนอันฟุกก็เข้ามาตอบกลับความเห็นเพิ่มเติม โดยก็บอกว่า แต่ผมไม่เห็นด้วยจากการที่คุณบ่นเกี่ยวกับมลพิษในเมืองของเวียดนามเลยนะ ซึ่งเมื่อเทียบจากสภาพอากาศแล้วคุณจะพบว่าแม้แต่ฮานอยนั้นก็มีสภาพอากาศที่ดีกว่ากรุงเทพมหานครของไทย ฮานอยในช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวนั้นอากาศดีมาก ปัญหามลพิษผมคิดว่ามันน่าจะน้อยกว่ากรุงเทพนะ กรุงเทพเองไม่น่าจะทำได้ดีกว่ามากมายอะไรขนาดนั้น เพราะที่นั่นเองเป็นเมืองร้อนและก็มีการใช้รถยนต์อย่างแพร่หลายมากๆ คนไทยมีกำลังซื้อรถยนต์ที่สูง นั่นจึงทำให้รถยนต์อยู่เต็มถนนเต็มไปหมด ผมคิดว่าโอกาสในการเกิดมลพิษมันเยอะกว่ามอเตอร์ไซค์ในเวียดนามซะอีกนะ สภาพอากาศที่ดูจะร้อนอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างนั้น เมืองอย่างกรุงเทพน่าจะก่อมลพิษได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นความเห็นในอีกมุมหนึ่งนะครับ โดยเขาก็บอกว่าจำนวนรถยนต์ที่มหาศาลแน่นอนมันเยอะกว่าในเวียดนามซะอีกนะจากที่ผมเห็นด้วยตา เวียดนามอาจจะมีจำนวนรถมอเตอร์ไซค์มากมาย แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะทำให้เกิดมลพิษมากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับรถยนต์ที่อยู่บนถนนของกรุงเทพ ที่นั่นน่าจะเกิดมลพิษทางอากาศได้มากกว่าฮานอย ซึ่งมีสภาพอากาศที่เย็นกว่า และถ้าหากเทียบกับเมืองทางตอนเหนือของเวียดนาม สภาพอากาศยิ่งดีมากๆ มันไม่ใช่สภาพอากาศของฝุ่นควัน และก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไป ผมเจอสภาพอากาศในกรุงเทพแล้วยังคิดว่าทางตอนเหนือของเวียดนามยังดีกว่าอีก โดยเฉพาะเมืองทางตอนเหนือของเวียดนามมลพิษก็น้อยมากๆ ทำไมคุณมองไม่เห็นสิ่งนั้นล่ะ ทางฝั่งของต่างชาติก็เข้ามาทำการตอบกลับโดยก็บอกว่า คือคุณจะยกเมืองเล็กๆที่มีการปล่อยมลพิษออกมาน้อยมากๆมาเทียบกับเมืองใหญ่ อย่างกรุงเทพมหานครมันก็ไม่ได้หรอกนะ คุณควรจะยกมาเทียบกับฮานอยกับโฮจิมินห์ซิตี้ที่มีประชากรในระดับที่ใกล้เคียงกัน อีกปัจจัยที่ผมไม่เลือกเวียดนามเลยมันเกิดจากค่าแรงที่ต่ำมากๆของประเทศคุณด้วย ไม่ว่าจะมีตำแหน่งงานสำหรับการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมากมายแค่ไหนในเวียดนาม แต่ในอีกมุมหนึ่งค่าครองชีพที่ถูกของเวียดนามมันเป็นข้อดีแหละ แต่ค่าแรงที่ต่ำกว่าไทยมากๆ มันก็ทำให้ผมไม่ได้รู้สึกถึงความคุ้มค่ามากนัก เพราะผมก็หาเงินได้น้อยกว่าเดิมหลายเท่าตัว ในประเทศไทยถือว่าเป็นความพอดี และผมคิดว่าชีวิตจริงคนเราต้องทำงานไปด้วยอยู่แล้ว ค่าแรงก็เป็นส่วนสำคัญ และที่ได้รับในเวียดนามมันต่ำกว่าไทยมากๆ ทำให้ผมเลือกอยู่อาศัยและทำงานในไทยจะดีกว่า การอยู่ในไทยสามารถไปที่เวียดนามเมื่อไหร่ก็ได้ สำหรับเวียดนามไปเพียงชั่วคราวก็เพียงพอแล้ว ทางฝั่งของชาวเวียดนามก็เข้ามาตอบกลับโดยก็บอกว่า ถ้าเป็นเหตุผลเรื่องของการทำงาน ผมพอเข้าใจได้นะ เพราะไม่ว่ายังไงใครก็ตามก็ต้องเลือกสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด ในเรื่องของการทำงานผมเห็นด้วย ถ้าคุณจะเลือกที่ประเทศไทย เพราะแม้แต่ชาวเวียดนามเองก็ยังอยากไปทำงานที่เมืองไทยเลยถ้ามีโอกาสเพราะมีค่าแรงที่สูงกว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องของมลพิษก็เป็นเรื่องที่ผมต้องโต้เถียงคุณเล็กน้อย เพราะผมคิดว่าจำนวนรถยนต์ในไทยเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเหมือนกัน อีกทั้งปัญหารถติดนั้นก็ยังคงเป็นปัญหามากๆในกรุงเทพ ทว่าทางฝั่งของต่างชาตินะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่า แต่ในเมืองไทยเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากก็ใช้ขนส่งสาธารณะในอัตราที่มันสูงกว่าในเมืองของเวียดนามนะ ในเมืองของเวียดนามคุณจะสังเกตได้ว่าทุกๆ คนจะใช้รถส่วนตัวของตนเอง แม้คุณจะอ้างว่าพวกเขาใช้มอเตอร์ไซค์ซึ่งมันปล่อยมลพิษน้อยกว่ารถยนต์ แต่ก็นะ ทุกคนมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แทนที่จะนั่งที่รถยนต์คันเดียว 4 คนอะไรแบบนั้น ก็เลยกลายเป็นว่ามอเตอร์ไซค์4คันก็ย่อมปล่อยมลพิษได้ไม่ มันแทบไม่ต่างจากรถยนต์หนึ่งคันที่เจอในกรุงเทพเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่มีอย่างมหาศาลในเวียดนามนั้น ก็ก่อมลพิษ ที่สำคัญคือเสียงแตรที่มันทวีคูณจำนวนเพิ่มขึ้นไป แทนที่จะเป็นการบีบแตรจากรถยนต์เพียงหนึ่งคันแบบที่เจอในกรุงเทพ แต่สำหรับเวียดนามมอเตอร์ไซค์มา 4 คัน พวกเขาก็บีบแตรกันทั้ง 4 คันเลย คุณคิดว่าเสียงในตัวเมืองนั้น มันแทบจะเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้เลยสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรก ในขณะที่ประเทศไทยการปรับตัวไม่ต้องมากนัก การเดินทางในตัวเมืองสามารถใช้รถไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องลงมาติดแหงกอยู่บนถนน พวกเขามีทางเลือกที่เหนือกว่า ติดตามในหัวข้อถัดไปนะครับก็มีชาวเวียดนามพูดถึงความแออัดของตัวเมืองนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงอ้างอิงไปถึงกรุงเทพของไทยด้วยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบเรื่องของความหนาแน่นของตัวเมือง ซึ่งจะเล่ากันต่อในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับท่านผู้ชมสามารถรับชมกันต่อเนื่องกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอถัดไปนะครับ พูดถึงเรื่องความแออัดของเวียดนามกับไทยครับผม